มารยาทในการยืมเงิน ยืมแล้วไม่รู้จะใช้คืนเมื่อไหร่ อย่ายืม ยืมแล้วไม่มีปัญญาใช้คืน อย่ายืม เวลายืมพูดได้รับปากสารพัด แต่พอถึงเวลานัด เป็นใบ้ อย่ายืม และอีกประเภทหนึ่งคือ ยืมแล้วใช้คืนไม่ครบ ก็อย่ายืม นึกถึงใจเขาใจเราบ้างครับ ไม่คืนตังเพราะไม่มียังเข้าใจ แต่นิ่งเหมือนไม่เคยยืมไปนี่ รับไม่ได้จริงๆ ถ้ารักกันกรุณาอย่ายืมเงินครับ เหตุผลเพราะเป็นมิตรเวลากู้ เป็นศัตรูเวลาทวง โบราณว่าไว้ คนให้ยืมโดนโกงเท่าไหร่ก็ไม่ตกอับ คนยืมแล้วไม่คืน ชีวิตวิบัติไม่จบไม่สิ้น เป็นหนี้อย่าเหนียว บาทเดียวก็กำ ชีวิตติดหรู ลูกคุณหนูติดหนี้ จะยืมเงินก็ทักมา เดี๋ยวมีเวลาจะไล่บล็อก